กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้ง
นะฮะอีดอกบอกไม่เมานะฮะ อี พี สองนะ
รายการของคนชอบดื่มชอบเที่ยว
ใช่
สาระดีๆ มีมั่งไม่มีมั่ง
นะวันนี้ก็วันนี้ไปถ่ายที่นี่สงขลาวันนี้จะไปสงขลากันเราจะไปฟูลมูนกัน
อ่า
นะฟูลมูนเนี่ยตอนนี้ให้เพื่อนไปจองโต๊ะละ
สงขลาเขาบอกว่าเด็ด
สงขลาเขาบอกว่าเด็ดใช่เด็ดมากดูจากรีวิว จากเขาแล้วแบบไอ้เหี้ยของจริงเออไอ้เหี้ยเด็ดกว่าหาดใหญ่เยอะเลยอ่ะ แต่ว่าโต๊ะแม่งเต็มเร็วนะฮะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะเราออกจากหาดใหญ่หกโมงขับรถก็ประมาณสามสิบนาทีเผื่อรถติดบวกไปสี่สิบห้านาทีนะ สำหรับใครที่อยากเที่ยวที่แบบสงขลาเนี่ยคือร้านมันอยู่ติดริมทะเลใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเที่ยวกันไวแล้วก็ร้านปิดไวปิดประมาณเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่ง อ่าถ้าใครอยากเที่ยวก็ควรจะออกแต่เนิ่นๆนะ
ใช่สองทุ่มนี่คนเริ่มเต็มแล้ว
เออมีสปอนเซอร์หลักวันนี้มีสปอนเซอร์หลักนะพี่นา นะมาจากเกาะลันตาเลยใครที่อยากคงอยากเที่ยวเกาะอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าพี่คนนี้เขามีรีสอร์ทที่ไหนบ้างนะฮะโคตรสวยผมไปมาแล้วแม่งสบายชิบหายถ้าใครแบบว่าเหมือนติดต่อผ่านทาง อีดอกเนี่ยจะไปเที่ยวลันตาเนี่ยเดี๋ยวผมขอส่วนลดให้พิเศษเลยเออแต่ลดเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเออ เพราะยังไม่ได้คุยกับเจ้าของนะแต่ว่าเราบอกว่าเราเราบอกเลยว่าลดแน่นอนลดแน่นอนสบาย เออผมไปพักมาหลายที่แล้วหลายคืนวันนี้เราออกเร็วเราไปกันหลายคนด้วยหลายชีวิตด้วยแล้วก็มีสาวๆประมาณ สามสี่ ชีวิตเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวแจกวาร์ปทิ้งลงทิ้งลิงก์ไอจงไอจีนะก็ไปติดตามกันเอาเองอีซุปนางไม่มันเลยวะ พกห้าก่อเป็นอะไรวะ ทะเลาะผัว อ๋อทะเลาะเมื่อไหร่เมื่อคืน อืม แต่ว่าวันนี้เราไปนี่ก่อนไปฟูลมูนก่อนไปที่เด็ดก่อนรถติดนะ
ติด
นี่ยังไม่ออกหาดใหญ่เลยแค่หกโมงกว่าหกโมงกว่าแล้วนะสำหรับพี่แบงค์นะใครที่แบบยังไม่เห็นพี่แบงค์พี่แบงค์นั่งกับรถไปคันหนึ่งเดี๋ยวไปเจอที่นู่นในคลิปมีแน่นอนอยากเที่ยวกับเราทักมา
เยอะ
ไอพี่เราอยากเที่ยวแต่ขอรั่วนะ
มาแล้วต้องมันอ่ะ
มาแล้วต้องมันใช่ใครมีที่แนะนำแนะนำมาเลย ไปทุกที่ร้านเพื่อชีวิตก็ไปร้านแบบสกอยกูก็ไปไปหมดนะขอแค่แบบว่าแม่งมันไปแล้วต้องมัน แล้วก็อยากเที่ยวกับเราไม่ต้องจ่ายตังค์จริงเรามีสปอนเซอร์แค่บอกว่าอยากเที่ยวกับเรามาเป็นคู่นะอย่ามาคนเดียวมันไม่สนุก มาแค่ตัวมาแค่ตัวอย่าเก๊กอย่านู่นนี่ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ นะอยากเที่ยวร้านไหนบอกวันนี้เราก็มีสปอนเซอร์เหล้าจากพี่นามาเป็นชีวัตสองขวดนะนี่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะกูไม่ได้ตังค์จากชีวัตกูบอกเลยมันอยู่แถวไมอามี่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค สงขลาเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ติดอะไรนะ กลางวันเราอยากจะไปแบบถ่ายกลางวันเหมือนกัน วิวสวย มันมีคาเฟ่ มีเหมือนจุดเช็คอินอ่ะ
ช่วงนี้
เยอะแยะเลยไอ้เหี้ย
บรรยากาศก็ได้ด้วยช่วงนี้
ใช่บรรยากาศถนนนางงาม โอ้โห ของอร่อยเพียบ มึงน่าไปอ่ะ สงขลา ก็อาหารทะเลนี่ถือว่าขึ้นชื่อเลย ราคาไม่แพง นะ แต่ว่าไปเสี่ยงดวงกันเองว่าเข้าร้านไหน บางร้านก็เหี้ยแพงที่หาย พี่ซุปก็ดูท่าจะหนักนะ มึงทะเลาะอะไรกันวะ
กูอยากกินหมูกระทะมันไม่ให้กูกินเมื่อคืนนี้มันพากูกลับ
พูด อ๋อ หัวเป่ามั้งคืน ไม่เป่า นอนคนละห้อง
ห้องเดียวกัน
เอาห้องเดียวกัน
หัวเดียวกัน
จำไม่ได้ขนาดกูอยู่บ้านหลังเดียวกันยังบล็อกกูเลย
ช่องเราอ่ะจริงๆมันมีไอ้นี่ด้วย มันมี Indie Tattoo นะครับ เป็นช่องโปรโมทร้านสักของผมเอง ใครที่อยากสักนะ อันนี้โฆษณานิดนึง เป็นร้านผมเองนะ อยู่ที่สามแยกคลองเรียนสองนะ อยู่ตรง หน้าโรงแรมเจ้าพระยาแกรนด์นะครับ ใครมาจากช่องนี้กูลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้เราก็ ถึงแล้วสงขลานะฮะ ตอนนี้อยู่ตรงไมอามี่ อ่า ตอนนี้ตรงตรงนี้วิวสวยมากจริง ถ้ามาตอนเย็นนะ แม่งโคตรดี แม่งจะแบบโคตรดีที่สุด ไปดูกัน เรากำลังจะเข้าเข้าฟูมูลแล้ว เมื่อกี้ผ่านหน้าร้านคนเยอะสัตว์ จริง
Please welcome to Lang Masha.
สวัสดีครับ วันนี้เรา Ep.2 อีดอกบอกไม่เมา วันนี้เรามาไกลหน่อย จากหาดใหญ่นี่เราข้ามมาเลยสงขลา เราได้รับพลายกระซิบมาบอกว่าเฮียแม่งคืนวันศุกร์เนี่ย มันต้องมาที่สงขลาว่ะ
วันนี้วันเสาร์เพื่อน
เออเออ
วันนี้เราอยู่ที่
วันนี้เราอยู่ที่
ฟูมูล
ฟูมูล
บรรยากาศดีมากใช้ได้สวยสวยคือดีอ่ะ หันไปทางไหนก็ดีอ่ะ
เฮ้ยถือว่าชุด ชุดข้างหน้านี้ถือว่าดี
ใช่ใช่
ถือว่าดีเลยด้วยบรรยากาศโดยรวมตอนนี้บรรยากาศเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบ
นะ
บรรยากาศ
ดอกกุหลาบ
บรรยากาศเริ่มเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ อ่า
ตอนนี้ก็คือแค่ทุ่มทุ่ม
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มยี่สิบเอง คนตอนนี้โต๊ะเริ่มเต็มแล้วนะ เขามีการจองล่วงหน้ากันแล้วด้วยนะ คือถ้าจะมาเนี่ยรีบมาเลยนะ มึงออกจากหาดใหญ่นะ ถ้ามาจากหาดใหญ่นะมึงออกจากหาดใหญ่สี่โมงเลย เออแล้วมึงรอเลย ไม่งั้นมึงไม่ได้โต๊ะ
อ่า
ถ้ามึงไม่ได้จองล่วงหน้า
ก็รู้ ควรต้องไป ยิ่งฝืนเท่าไรก็ยิ่งเหนื่อยใจ ว่าฉัน ต้องทำอย่างไร เมื่อเธอมายื้อฉันไว้ด้วยคำเดิม เพียงเธอนั้นใช้แค่คำหนึ่งคำรับมือให้ฉันไปในใจก็รู้แค่คำหลอกลวงแต่ก็ยังไม่ไปไหนเธอคำว่ารักคำเดียวก็ไปทำอะไรไม่ได้ เธอทำให้ฉันยิ่งดีเท่าไรก็ยังคนที่เดิม
นี่วันเนี้ยกูมาเจ้าของร้านแม่งโคตรใจดีเลย แม่งให้นี่มา บัตรเหล้ายี่สิบสี่ช็อตมึงยี่สิบสี่ช็อตยัดแค่ได้ฟรีเลย แล้วก็บัตรรถอีกอันนี้เป็นบัตรรถวันเกิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาหารนะ
บัตรรถอาหาร
ไอ้เหี้ยเขาเอามาให้ฟรีเลยโคตรดีถือว่าแม่งโคตรดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งอันนี้พิเศษเลย ไอ้เหี้ยเป๋าตังค์อยู่ไหนนะเป๋าตังค์อยู่ไหนวะนี่
อันนี้บัตรรถทั่วไป
อันนี้บัตรรถเขาให้มาใช้ได้ตลอดเลยลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่มาเจ๋งสัตว์เจ๋งสัตว์บอกเลยเหี้ยใครไม่มาร้านเนี้ยมึงพลาดแล้วของจริง
พร้อมกันได้ไหมคะเริ่มไหม เราไม่ว่าจริงๆ รู้ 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 รู้ว่ามีคนอื่นต่อสายเธอทันคืนก็เจอบริการฝั่งมาเล่นโทรค่ะ Welcome to call back
อันนี้ได้อันนี้ได้
เขาบอกยาก
อยากกินแบบนั้นน่ะ ไม่รู้ มีเรื่องอะไรต้องทำได้รักไม่พบผ่าน วันไหนสักนาทีเธอหากัน
Please welcome to Lang Mashup.
วันนี้ไอ้สัตว์
อันเนี้ย กูบอกเลยว่าความสนุกนะกูให้สิบเลย
อ่า
ให้สิบไม่หักแต่ว่าวงอ่ะบิ้วช้าไปนิดนึงคือเราอ่ะด้วยว่าเรามาตั้งแต่แต่เย็นแล้วเรามาตั้งแต่หกโมง
ตั้งแต่เย็นแล้วอ่า
แล้วแบบมานั่งทุ่มหนึ่งสองทุ่มสาม ทุ่มจ้า ยัดหน้าแจ่มชิบหายวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันดีมันดีวงเล่นดีอะไรเล่นดีหมดแต่แบบ
เฮ้ย วงเล่นดี
ดีเจบิวมันแต่ว่าช้าไปหน่อยเออแต่ถ้าถามเรื่องความสนุกให้สิบไม่หัก
ให้สิบเลยไม่หักเลยสัตว์กระซิบเลย
เออ
จริงไอสัตว์เต็มสิบนะกูให้สิบห้า
ฟูลมูนสงขลาใครอยากมามึงไปหา location เอา
อ่า
เดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจไปให้เจ้าของร้านโคตรใจดีกูบอกเลยแต่ถ้ามึงมาศุกร์เสาร์กูแนะนำ
เจ้าร้านใจดี เออก็มีของแถมด้วย
ให้หาเบอร์โทรให้จอง เดี๋ยวไม่มีโต๊ะที่เนี่ยโต๊ะเต็มเร็วมากบอกเลย
Please welcome to Lang Mashup.
อ่ะ ก็จบไปนะสำหรับคลิปนี้นะ
วันนี้นะ
จริงวันนี้วันนี้แม่งโคตรมันผมบอกเลยว่าแม่งโคตรมัน
โคตรมันบอกเลย
ไอ้เหี้ยฟูลมูนสงขลาแม่งไม่ทำให้ผิดหวังว่ะผมว่าใครที่แบบว่าอยากสนุกอยาก
วันนี้
อยากเที่ยวอยากแบบเฮฮาแบบปล่อยสดอะผมว่าฟูลมูนสงขลาแม่งไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
Entertain ลูกค้าคือถ้ามึงตั้งใจมาสนุกนะ กูบอกเลยมึงไอ้เหี้ยแม่งมึงสนุกแน่นอน
เออ
คือร้านนี้นะเฮ้ย
ร้านนี้แม่งดีร้านนี้แม่งดีผมผมแนะนำว่าอันนี้เป็น อี พี ที่สองของเราก็อีดอกบอกไม่เมาแนะนำไอ้เหี้ยมึงมึงอยากได้ร้านเหล้าที่แบบว่าสุดสัปดาห์มึงทำงานเหนื่อยๆมึงแบบ
ใช่ อ่า
เครียดจากที่ทำงานมานะ ไม่ต้องเข้าร้านไหนมึงหาชื่อร้าน
มาเลยมึงมาเลยมึงมาเลย
Full Moon F U L L M O O
เอ็น
N Full Moon เอาไปให้สิบไม่หักงานเนี้ยวันนี้ผมผมไปถ่ายรายการแบบว่า
ฟูลมูน
เราก็อยู่ๆไปถ่ายอ่ะผมไม่ได้ไม่ได้นัดไม่ได้เตรียมไม่ได้เฮี้ยอะไรเลยร้านเนี้ยโอเคมากๆผมบอกเลยตั้งแต่เจ้าของร้านยันพนักงานเสิร์ฟ
อ่า เฮ้ยเฮียแม่ง happy happy
ผมให้สิบ
เออเฮียแม่ง
ผมว่าการบริการนะผมให้สิบไม่หัก
happy ถ้ามาแบบหลังสี่ทุ่มนะ เจ็บไหมโคตรมัน
แต่ว่ามึงไม่มีโต๊ะ
โคตรมันโคตรมันกูบอกเลย
กูบอกเลยว่ามึงไม่มีโต๊ะแต่ว่าถ้าเกิด มึงอยากมีโต๊ะมึงต้องจอง
ต้องจอง
แต่โคตรดีที่ผมชอบนะผมชอบจริงๆคือเจ้าของร้านแม่งมานั่งโต๊ะเราเว้ย
entertain ใช่เจ้าของร้านแม่งแบบ
แล้วก็ มีอะไรหลายๆอย่างแหละมีอะไรหลายๆอย่าง
คือแบบ มามา entertain อ่ะเออ
ใช่แล้วก็แบบ
คือถ้ามึงอยากสนุกนะมึงอยากสนุก
เป็นกันเองมากเป็นกันเองมากผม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 แม่งชอบมากด้วยจากใจเลยจากใจแล้วก็ ผมให้โดยรวมนะโดยรวมรวมทุกอย่างเลย
อ่าร้านนี้ร้านนี้มึงให้เท่าไหร่
รวมทุกอย่างเลย ร้านนี้นะเอาบรรยากาศไปก่อน
อ่า
อ่าบรรยากาศผมให้แปดทับสิบติดเรื่องไม่มีแอร์
อืม
ก็ด้วยมันเป็นที่ open อยู่แล้วเราเราตัดเรื่องมีแอร์ไปก็วง
อืม
วงนะผมก็ยังให้แปดทับสิบถือว่า entertain โคตรดี โคตรดีผมบอกเลยว่าโคตรดีนะจากแรกๆเนี่ยจากทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มเนี่ยอาจจะเอื่อยๆหน่อย แต่ว่าหลังจากนั้นแม่ง แม่งมันสัตว์อ่ะเออกูบอกได้เลยว่าแม่งมันสัตว์นะฮะแล้วดีเจดีเจให้เท่าไหร่
ดีเจเหรอ
เออดีเจ
ดีเจเขาเขาก็ entertain นะแต่ว่าคือแต่คือดีเจอ่ะ
ใช่
มาช้าไปหน่อยนึง
อ่าดีเจมาช้า
เออมาไอ้ที่แม่งมาช้าแต่คือคือ
มึงให้เท่าไหร่แปด จากสิบมึงให้เท่าไหร่
กูอ่ะ กูกูให้เจ็ดนะ
ให้เจ็ดอ่ะ
เออเพราะว่าเพราะว่าคือดีเจอ่ะมาช้าไปหน่อยแต่คือเราเข้าใจได้นะเพราะว่าร้านเนี้ยเขาปิดเที่ยงคืน
กูให้แปด เริ่มเร็วปิดเร็วเริ่มเร็วปิดเร็ว
ใช่เขาเขาคือถ้ามึงจะมามึงต้องมาเร็วหน่อย เพราะว่าคือร้านเนี้ย ประมาณเที่ยงคืนหรือว่าเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยเขาเขาก็ปิดแล้ว
การบริการการบริการผมให้สิบไปเลย
เอ้ยการบริการกูชอบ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 
ผมให้สิบ เออ ร้านเนี้ยผมให้สิบ
แล้วก็เด็กเสิร์ฟแม่ง entertain
เออเป็นกันเองทุกทุกตัวโอเคมาก
เออไอสัตว์ entertain สัตว์
เออ
จริง entertain หมด
ดีผมให้สิบมาถึงแบบว่าความสนุกอ่ะความสนุก
ความสนุก
ถ้ามึงมาเนี่ย กูให้เก้าอ่ะ
เออ
อ่ะกูให้เก้า
กูให้เก้า
กูติดนิดเดียวว่าวงอ่ะบิวช้าไปนิดนึงเออ
ใช่ คือมันมันอาจจะเป็นแบบ
คือช่วงแรกอ่ะเขา
เงื่อนไขเงื่อนเงื่อนไขของร้านก็ได้ใช่มันอาจจะเป็นเงื่อนไขของร้าน
ใช่แต่ว่าช่วงแรกเขาเล่นเพลง เขาเล่นเพลงเนิบไปนิดนึงเนี่ยเรื่องแต่ถ้าเกิดเราแบบว่าถ้าเกิดเขาแบบสลับเพลงนิดนึงนะแบบมีช้าบ้างมีเร็วบ้างผมให้สิบเลยจริง
อ่า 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 เออใช่
เราก็ต้องขอขอบคุณนะวันนี้เรามีสปอนเซอร์
นี่เรามีสปอนเซอร์ลูกพี่ใหญ่เรามาวันนี้
เออเรามี ลูกพี่ใหญ่เราพี่นานะฮะ
วันนี้ลูกพี่เราพี่นา
พี่นาจากลันตาคนนี้มีรีสอร์ทแบบ
จากลันตาคนนี้เขาทำ
เยอะแยะมากมายยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้
ใช่
แล้วก็ใครที่จะไปเที่ยวลันตาอยากได้ห้องพัก วิวสวย sea view มีอาหารอร่อยน่ะ มึงไปตามลิงก์เดี๋ยวยังไงมึงไปตามผมมาทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็เขามีส่วนลดให้สำหรับคนที่ติดตามช่องเรานะส่วนลดพิเศษยังไงก็ลองทักไปดูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะอินดี้ทัตทูซึ่ง
ใช่ อ่า ทักไปดู
เป็นร้านสักของเราเอง จริงอันนี้สปอนเซอร์หลักเลยกูก็ควักเงินกูมาใช้ในการที่แบบถ่ายทำทุกคลิปตอนนี้เป็นคลิปที่สองก็ใช้ไปเยอะอยู่นะฮะยังไงก็ฝากติดตามนะ
เออ
กดไลค์กด subscribe ด้วย
ยังไงฝากแบบ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ
นะฮะ เออคนละแชร์คนละแต่ว่า
เออเยี่ย
มาสงขลาผม happy นะ
เอ้ย
เฮ้ยผม happy
ทริปนี้ทริปนี้ถือว่า happy
happy มากโอเค
เออถือว่าถือว่ามีความสุขถือว่ามีความสุข
ใช่แล้วก็บรรยากาศของนักเที่ยวที่สงขลาสำหรับร้านฟูลมูลร้านอื่นไม่รู้นะสำหรับร้านฟูลมูลอ่ะผมว่า
อ่า
มึงไม่โดนตีน
ใช่
เออมึงไม่โดนตีน
เฮ้ย
ลูกค้าค่อนข้างจะมีคลาสแล้วก็
ใช่ ไม่มีนักเลงอ่ะเออ
เป็นเป็นนักเที่ยวที่ดีมากกว่าแล้วก็เป็นกันเองที่โต๊ะผมชนหลายโต๊ะมากเดี๋ยวไปดูในคลิปเอามึงไปย้อนดูเอา
เยี่ย เฮ้ย กระซิบเลยกระซิบเลยยัดแม่มึงมึงรั่วได้มึงไม่ต้องกลัวโดนตีนจริง
เออจริงแต่ว่า
เดี๋ยวมึงไปดูในคลิปไอ้สัสพวกกูรั่วขนาดไหนไม่มีโดนตีน
เออ ไอ้แม่งสนุกแม่งสนุกก็อยากให้พวกมึงมากันแบบว่า
เอ้ย ถือว่า ความสนุกเออใช้ได้
แล้วก็ใครที่อยากเที่ยวศุกร์เสาร์นะผมว่าจองโต๊ะนะฮะยังไงก็
อ่า แนะนำแนะนำว่าต้องจองโต๊ะเลย
เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ก็
ต้องจองต้องจองก่อนเออต้องจองก่อน
จองโต๊ะไว้จองโต๊ะไว้ สนุกผมบอกเลยว่าที่นี่ โอเคมากแล้วก็
อ่า
อ่าเรื่องผู้หญิงอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
กูให้สิบไม่หักเลย
เต็มสิบใช่ไหมเต็มสิบใช่ไหม
กูให้สิบไม่หักเลยเออ
กูว่ายี่สิบไอ้สัส
จริงกูให้สิบไม่หักกูแบบว่า
โอ้ย โคตรดีโคตรดีโคตรดีไอ้สัส
ดีน้องแบบ ให้จริง
โคตรดี
อันนี้โอเคกดไลค์กด subscribe
นี่
อีดอกบอกไม่เมานะครับ